ผมเป็นตัวแทนของบริษัท กิจเสรีเทรดดิ้งนะครับ ก็คือมีวัตถุประสงค์ที่มาน้อมถวายให้พระอาจารย์เจ้าอาวาสแล้วก็เพื่อส่งมอบให้กับพี่ๆทหารที่อยู่ประจำชายแดนเพื่อนำไปใช้ให้เกิดความสมบูรณ์แล้วก็เรียบร้อยในฐานต่างๆ เพื่อช่วยชาติและอีกครั้งหนึ่งก็คือตามคำที่เคยบอกว่าจะมารอบสองรอบนี้ก็คือได้มาตามที่เจตนาผู้ใหญ่ได้พูดไว้คือน้องใช้ครับผม ก็วันนี้นะครับก็คือจะมาล็อตสองอย่างที่ได้กราบเรียนพระอาจารย์นะครับ อันนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับพวกหินเจีย นี่ครับการใช้งานก็สามารถตัดแล้วก็มีสามระบบช้าเร็ว ไว้ขัดไว้ตัดได้สบายครับ
อืมเวลาถอดก็ก็กดแล้วถอด
กดถอดถอดครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟฉายที่เอาไว้ในฐานปฏิบัติการที่ที่ผู้การสามารถให้กับพี่ๆทหาร
อืม
เพื่อไปใช้ลาดตระเวน งานตัวนี้
ติดติดหัว
ใช่ครับพี่
อืมอ๋อตามรูปไปฉายตามรูปอืม
ใช่เลยครับ ปรับได้ครับแล้วก็
เป็นลักษณะ อืม
ใช่ครับถูกต้องครับแบบแบบนี้
เปิด
เป็นเปิดแบบอ่าแบตเตอรี่อ่าเป็นไฟอ๋อที่ไปแล้ว
อืม ใช่เวลาเดินลาดตระเวน
ใช่ครับ
อืม
ปรับได้ระดับและกว้างสว่างสว่างด้วย
อืมโอ้ง่ายสะดวกไหม
ถุงมือตัวนี้ก็คือเอาไว้เผื่อจับอุปกรณ์ อุปกรณ์แล้วก็การใช้งานได้สะดวกเลย แล้วก็เป็นพวกเครื่องมือช่างนี้ก็จะมีพวกครีมครีมไขควงแล้วก็ทั้งชุดเลยนะครับ เครื่องเชื่อมเครื่องเชื่อมตัวนี้ก็คือเชื่อมธรรมดาทั่วไป แต่ก็คือว่าเสถียรไฟก็คงที่ด้วย
อืม
อันนี้ก็คือ ตัวฉีดน้ำทางผู้บริหารท่านให้เพิ่มมาก็คือเกี่ยวกับพวกสว่าน สว่านตัวเนี้ยเจาะเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้เรียกว่าเป็นมอเตอร์ brushless มันอึดมันทนแล้วก็ใช้งานได้ดี แล้วก็ใช้กับพวกฐานปฏิบัติการได้เลยพี่พวกเจาะไม้เจาะเหล็ก
อืม
เนี่ยครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็
เจาะปูนได้เจาะไม้ได้เจาะเหล็กได้ขึ้นอยู่กับหัวสว่าน
เจาะ ใช่สะดวก ใช่ครับ
อืม
มันก็จะมีตัวตัวนี้เจาะปูนสกรูแล้วก็พวกไขควง
อืม
การประสานงานครั้งนี้คือก็ผ่านงานจากตอนแรกก็คือได้ความเมตตาจากผู้ใหญ่ ให้ประสานก็คือผ่านมาทางพันเอกวิทูลธรเดชพัฒนา ท่านเป็นรองผู้จัดการของกองบัญชาการสงครามพิเศษก็ส่งต่อ มาให้พี่ผู้การธนัทโดยตรงก็ถือต้องขอบคุณท่านระดับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบคุณไปถึงพี่วิทูลนะครับพี่พันเอกวิทูลแล้วก็น้องชัย
ครับ
แล้วก็น้องน้องยอดนะครับหลักๆคือตั้งใจมามอบอุปกรณ์ให้กับกำลังป้องกันชายแดน
ใช่ครับ
แต่วันนี้ได้มากกว่านั้นก็คือ ได้นำอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมาถวายให้กับพระอาจารย์ที่วัดป่ายางใหญ่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นการถวายให้ท่าน แล้วก็ท่านก็ได้มอบให้ทหารต่อไปใช้ประโยชน์นะครับก็ถือว่าได้ทำบุญสองทาง
ใช่ครับใช่ ครับผม
ได้บุญสองเด้งนะครับขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ทุกท่านนะครับทั้งผู้บริหารแล้วก็พนักงานของบริษัทโททอลทุกคนนะครับได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ